คุณแม่คุณแม่มีปัญหาเรื่องไมเกรน ข้อเข่า แล้วหัวไหล่หัวไหล่นี่เป็นอะไรฮะ
หัวไหล่นะคะก็ปวดแล้วก็ชาแขนมันจะปวดมากค่ะทำยกขับรถถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะขับไม่ได้เลยค่ะ
ครับ เป็นเป็นหัวไหล่ติดหรือเปล่าฮะ
ไม่ติดค่ะมันเหมือนประมาณอักเสบ เรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วปัญหาไมเกรนนี่เป็นมานานยังครับ
ค่ะ ประมาณสิบกว่าปีได้ค่ะ
สิบกว่าปีเป็นยังไงครับปวดแค่ไหนครับ
ปวดหัวมากแล้วก็ถ้าไม่ทานยาเนี่ยก็จะปวดจนตาลายไปหมดเลยอะค่ะ
อืม
อาเจียนด้วย
อือหือ
ค่ะ
จะปวดตอนไหนฮะ
ตอนเย็นนะคะ
ตกเย็นปวด
ค่ะตอนเย็นปวดค่ะค่ะ
ตกเย็นปวดทุกวัน เป็นประจำเลย
เป็นประจำค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ทานยานอนหลับเนี่ย รุ่งขึ้นจะทำงานไม่ได้นะคะมันจะปวด
อ๋อแสดงว่าก่อนนอนก็จะหลับไม่สนิท
ค่ะ ค่ะใช่ชอบตื่นตอนกลางคืนนะคะ
อืมอืมก็ก็คือเป็นมา
ค่ะ ต้องทานยาต้องทานยานอนหลับทุกวันถ้าเกิดไม่ทานเนี่ยกลัวว่ารุ่งขึ้นเนี่ยจะทำงานไม่ได้ฉะนั้นต้องทานทุกวันนะคะไม่เคยหยุดเลยต้องทานทุกวัน
ยานอนหลับเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยาที่คุณหมอสั่งหรือว่ากินเอง
หมอใช่ค่ะคุณหมอสั่งให้ค่ะ
หมอสั่งให้โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยเอ่อบางทีเดือนนึงเนี่ยไปหาหลายครั้งแล้วขอยาอย่างเงี้ยเขาหมอตกใจแล้วคิดว่าเอายาไปขายหรือไงไม่รู้แบบพูดจะแบบ
นั่นสิฮะ
เหมือนเหมือนเอาเป็นอะไรที่ทำไมเนี่ยทำไมกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกทราบไหมฮะ
ทราบค่ะบางทีก็ให้เขาไปเบิกยาให้
โอ้ไม่เพราะว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือยานอนหลับนี่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานๆถูกไหมฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ คือโดยปกติเนี่ยยานอนหลับสมัยนี้ก็คือเป็นยาควบคุมพิเศษแล้วนะคะ
ครับ
ซื้อร้านขายยาไม่ได้
ต้องมีใบสั่งแพทย์
ต้องไปเอาที่ ส่วนใหญ่จะต้องไปเอาที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกแพทย์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้คนติดยานอนหลับเนาะ
ครับ
แต่ก่อนเราใช้กันแบบผิดๆนะคะ
ครับ
มีขายตามร้านขายยาใครอยากซื้อก็มาซื้อไปแล้วท้ายที่สุดคนก็ติดยา
อืม
คือถ้าไม่ได้ทานก็นอนไม่หลับถูกไหมฮะ
ครับ จริงๆห้ามทานต่อเนื่องกันใช่ไหมฮะ
ก็ จริงๆไม่ควรทานต่อเนื่องแต่มันมีบางครั้งเหมือนกันเพราะว่ายานอนหลับสมัยนี้เนี่ยมันคลายเครียดได้ด้วย
อ๋อฮะ
มันเป็นยาที่ร่วมกันอยู่ถ้าความเครียดหายไปมันก็ช่วยให้หลับได้ถูกไหมฮะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณหมอที่เป็นผู้สั่ง
อ่าต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของหมอเพราะว่าโรคบางโรคเนี่ยจำเป็นต้องใช้
ครับ อืม
เช่นคนเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าเครียดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ความดันมันอาจจะพุ่งขึ้นแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดหลอดเลือด
แตก
แตก
อ๋อ
ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังจำเป็นอยู่
ฮะ ครับอ่า
นะแต่ว่าในรายที่ เครียดจากการทำงานหรืออะไรที่ความดันไม่ได้สูงพรวดพราดอะไรพวกนี้จริงๆพวกนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ก็ได้
ครับ แล้วนึกยังไงฮะถึงมา
ก็
ทำความรู้จักกับบิม
ก็มีคุณปุ๊กนะคะเขาชอบมาทำเสริมสวยที่ร้านนะคะ
ครับ
ก็มาแนะนำแต่มาสี่ครั้งแล้วก็ไม่สนใจค่ะพวกนี้จะไม่สนใจเลย
โอ้หลายคนฮะผมเจอเหมือนกันตอนแรกก็ไม่สนใจเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถึงที่ตาเออไม่ใช่ฮะ
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะพอรู้สึกว่ามันมันไม่มีทางเลือกแล้วอะค่ะก็เลยลองมาดูเอกสารที่เขาให้ไว้อะค่ะแต่ว่าไม่ใช่ทานเลยนะคะดูซีดีก่อนว่ามันเป็นยังไง
ครับ อ่าดีมากครับ
ศึกษาเอกสารก่อนพอดีเข้ามาครั้งที่ห้านะคะก็บอกมีมาหรือเปล่าอะจะลองทานดู
อยากลองดู
ค่ะ
อยากลองดูแล้วยังไงฮะ
แล้วลอง ก็เอามาทานดูอะค่ะก็เปลี่ยนแปลงมากคือรุ่งขึ้นเนี่ยคือนอนคือคืนนั้นก็นอนหลับสนิทเลยอะค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ทานยานอนหลับนะคะแต่ว่าทานยานอนหลับเนี่ยจะตื่นตอนตีสี่ทุกวัน
สัก
จะตื่นมาแล้วก็เหงื่อออก
ต่อให้ทานยาก็ยังต้องตื่นตอนตีสี่
ตื่นตีสี่แล้วก็เหงื่อออกเต็มไปหมดเลยโอ้โห
แต่วันแรกที่เริ่มทาน
หลับไปถึงเช้าเลย
ทานแค่ไหนฮะ
สองแคปซูลค่ะ
ทานสองแคปซูลก่อนนอนนะครับ
ค่ะแต่ตอนนั้นมี บีมน้ำด้วยนะคะน้ำของบีมด้วย
เป็นน้ำมังคุดด้วยนะฮะอ่าแล้วประทานคู่กันด้วย
ค่ะใช่ค่ะนะ ทานคู่กันก็ทานครึ่งครึ่งครึ่งซองอะค่ะ ค่ะ
ทานครึ่งซองก่อนนอน
ใช่ค่ะกับ
พร้อมด้วยแคปซูลสองเม็ด
กับ ใช่ค่ะ
แล้วหลับสนิทยาว
หลับสนิทยาวเลยค่ะตื่น
โอ้ดีใจเลยนะฮะ
ค่ะตื่นมาเอ้ยทำไมอาการที่เมื่อวานเนี้ยมันหายไปหมดเลยอะเหมือนเป็นวันใหม่ที่ไม่ใช่
อืม ฝันว่าตื่นตอนตีสี่ไหมฮะ
ไม่ <laughs> ไม่ฝันนะคะแต่ว่าตื่นมาเช้าขึ้นมาอุ้ยทำไมสดชื่นมากเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
วันแรกแค่นั้นเหรอฮะ
อย่าง ใช่ค่ะวันแรกเท่านั้นเองอะอย่างวันเมื่อวานนี้เนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหลือถึงวันนี้เลยอะค่ะอาการที่เมื่อวานที่มันแย่มากๆอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แค่วันแรกวันเดียว
ค่ะวันแรกอะค่ะ
อาจารย์ครับทำไมมัน ส่งผลเร็วขนาดนั้นผมเพิ่งคุยไปเมื่อสักครู่มันไม่ใช่ยานะฮะอาจารย์
ประสิทธิภาพในการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยที่มันเร็วก็เพราะว่าผ่านทหารจำนวนเยอะคือเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรา
อืม
มันมีอยู่ตั้ง สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
คือเซลล์ของเราทั้งหมดมัน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเซลล์
เอ่อ
ถูกไหมฮะ
ครับก็แต่เป็นเม็ดเลือดขาวเนี่ย
อ่า แต่เป็นเลือดขาวประมาณ
อยู่เนี่ยประมาณ สองหมื่นถึง
สองหมื่นกว่า
ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
อ่าฮะ
จำนวนมากมายมหาศาลเหลือเกิน
ครับ
นะครับ แล้วความผิดปกติทั้งหลายแหล่ในร่างกายของเราก็เกิดขึ้นจากภูมิคุ้มกันที่ไม่ไม่สมดุล
อืม
ถ้าหากเม็ดเลือดขาวที่ธรรมชาติสร้างให้เรามา
ครับ
เป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล การที่เราทำให้เม็ดเลือดขาวตอบรับแล้วก็ให้ทำหน้าที่แล้วมันสื่อถึงกันตลอดเวลา ในที่สุด สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดของเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่พร้อมกันอย่างรวดเร็ว
ครับครับ
เพราะมันสื่อถึงกันตลอดเวลาด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่
อืม
โดยการหลั่งสารที่เรียกว่า interleukin
ครับ
นะครับเพราะเมื่อเป็นเช่นนี้ อาการตอบรับมันจึงเร็วนะฮะ
อืม
มันไม่ใช่ว่า เป็นสาร ที่เกิดขึ้นจากที่เรากินเข้าไปแล้วไปวิ่งไปตามอวัยวะต่างๆอ่าครับมันเป็นตัวหนึ่งหนึ่งไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวหนึ่งเม็ดเม็ดเลือดขาวก็กระตุ้นเม็ดเลือดขาวอื่นๆเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่รอบด้าน
มันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งไปเรื่อย อ่า มันเป็นลักษณะเหมือนกระจายกันออกไป ครับอ่าฮะ
นะฮะเมื่อเป็นเช่นนี้ อาการที่เกิดขึ้นจึงได้รวดเร็วนะครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนแต่ละคนด้วยใช่ไหมฮะ
มัน ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีอย่างนี้ไม่ใช่อาการรุนแรงนักหรอกนะครับ
อ่า ครับ
แล้วการที่ใช้สองแคปซูลต่อต่อครั้งแรกเนี่ยนะฮะมันก็ไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยตอบรับอย่างรวดเร็ว แล้วเม็ดเลือดขาวเม็ดหนึ่งเมื่อตอบรับมันก็บอกเม็ดเลือดขาวอื่นในที่สุด
อืม
กองทหารทั้งกองทัพไอ้สองหมื่นล้านไปห้าหมื่นล้านทำหน้าที่แบบเดียวกัน
มันก็ปรับสมดุลได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของคุณแจ๊ควันแรกก็คือเห็นผล
ใช่ครับ นะฮะกรณี
ค่ะ
เชื่อเลยไหม
เชื่อค่ะเชื่อ
คราวนี้เชื่อเลยเหรอฮะวันแรก
เชื่อค่ะก็มาบริษัทเลยอะค่ะ
โอ้อ่ะแล้วยังไงต่อไปครับกับ
ค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะก็ประมาณหนึ่งเดือนเราก็รู้สึกว่าระหว่างหนึ่งเดือนมาเนี่ยเราทำงานเนี่ยไม่เหนื่อยเลยบางทีลูกค้าเยอะๆเนี่ยนะคะทำทำจนทำไมลูกน้องเดี๋ยวหยุดพักเดี๋ยวหยุดพักแล้วก็ลูกน้องอู้งานหรือเปล่าแต่เราลืมไปว่าเราอะทาน ตัวบีมไว้นะคะ
อืมอืม
จนทำทำงานจนเนี่ยเหมือนตอนที่เป็นสาวอ่ะ
อ่านี่ก็ยังสาวอยู่นะฮะอ่า
<laughs> ตอนนั้นสมัยก่อนเป็นสาวเนี่ยเปิดร้านเนี่ยคือมาตอนไหนทำหมดเลยค่ะตีสามยังทำเลยนะคะเราเราเราสู้ได้ถึงประมาณนั้นเลยอะค่ะ
อ๋อ คุณไม่บอกว่านี่ลูกชายนี่ยังนึกว่าพาแฟนมาเลยนะฮะอืม
ไม่ <laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วยาต้องทานอีกไหมฮะ
ก็แค่มาพอเราไม่ปวดแล้วเราก็ไม่ต้องทานแล้วใช่ไหมคะก็
ไมเกรนหายไปเลย
หายไปเลยค่ะไม่ทานเลย
นอนหลับสนิทไมเกรนหาย
นอนหลับสนิทค่ะจนเคยหมอดูเคยดูบอกว่า เออจะอยู่ถึงร้อยแปดปีแล้วบอกเอ้ยหมอนี่ถ้าจะบ้าแล้วหมอนี่จะบ้าแล้วแบบคนป่วยทำไมจะมาใช่ไม่เชื่อค่ะแต่ตอนนี้ตอนหลังจากหนึ่งเดือนเนี่ยเราคิดว่าอุ้ยเราต้องอยู่ร้อยปีแน่เลย
เออเริ่มเชื่อเลย อ๋อตอนแรกไม่เชื่อ อ่าเริ่มมั่นใจละอ่า
<laughs> ค่ะ มั่นใจจริงๆนะคะทุกวันนี้ยังยังคิดอย่างนี้อยู่
นี่ทานมากี่เดือนแล้วครับ
สิบเดือนแล้ว
สิบเดือนแล้ว
ค่ะสิบเดือนแล้วเนี่ยก็เออเราก็มีความว่าเอ๊ะภายนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าดีจริงข้างในเนี่ยดีหรือเปล่าเนี่ยตับไตตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ กระเพาะดีไหม อ่า
เออก็เลยไปตรวจมาค่ะ
อ่าไปตรวจสุขภาพมา
ไปตรวจมา วันที่สิบนี้นะคะรีบไปตรวจเลย
อ๋อนี่มีผลโอ้โหมีผลอ่ะผมขอใบหนึ่ง
ใช่ รีบรีบไปตรวจมาเลยว่าเพราะว่าเวลาเราจะมาพูดเนี่ยโกหกหรือเปล่าใช่ไหมคะก็เลยไปไปตรวจมาทุกอย่างดีหมดแล้วก็บอกตื่นเต้นมากเลยอะค่ะบอกกับคุณหมอดูประวัติสิ ก่อนหน้านี้เก้าเดือนเนี่ยไปหาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม ผมมองไม่ค่อยออกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะ
ค่ะลองดูนะชื่อเนี่ยวันแล้วก็วันที่นะ
โอ้มี เอช ดี แอล เจ็ดสิบสามนะฮะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์คุยให้ให้ทีอีกทีแล้วแล้วกันนอกรอบนะฮะอันนี้สำหรับผมแต่ทุกอย่างดีหมดคุณหมอไม่ได้บอกไม่ได้ทักอะไร
ค่ะ ไม่เลยครับทีแรกก็ตอนที่ฟังผลนี้ก็จะฟังว่าคุณหมอจะบอกว่ายังไงเพราะเราทานมาเยอะเลยนะคะ
ครับ อืม
คุณหมอบอกว่าดีทุกอย่างเลยไขมันเลวเนี่ยลดลงไขมันดีเนี่ยขึ้นเพิ่มขึ้นไตรกลีเซอไรด์ดีขึ้นเกล็ดเลือดดีตับดีแล้วก็ไตดี
อ่าฮะ ครับ อืม ตับหวานเลย นะฮะ
<laughs> ค่ะทุกอย่างดีหมดเลยแล้วก็บอกว่าตื่นเต้นมากเลยคุณหมอเพราะว่าเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์นะ
เออ
เออเราก็เลยมาตรวจดูว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ผมเรียนถามเผื่อเป็นอาจจะสิ่งที่คุณแจ๊ดอยากจะทราบวันนี้เนี่ยบิมมาประมาณสิบเดือนแล้วเกิดหยุด ไม่บิมเนี่ยอาการเช่น นอนไม่หลับไมเกรนจะกลับมาอีกไหมฮะ
โดยปกติเนี่ยนะคะอาหารเสริมเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาแนะนำว่าเวลาทานเนี่ยนะคะมันมันต้องทานแบบต่อเนื่อง
ครับ
เพราะว่าอาหารเสริมนี่มันช่วยปรับภูมิคุ้มกันเราต้องถามตัวเองว่าภูมิคุ้มกันมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมันไม่เกิดสมดุลเนื่องจากอะไร
อืม อืมฮึ
สาเหตุก็มีหลายอย่างใช่ไหมฮะทุกวันที่เราทานอาหารมันก็มี
อ่ามลพิษ
มลพิษติดไปด้วยนะฮะพวกสารกันบูดนะฮะเดินไปตามท้องถนนก็มีสารตะกั่วจากรถหรือฝุ่นละอองเยอะแยะไปหมด
อ่าอ่าฮะสารพิษตกค้าง อ่าฮะ ครับ
สิ่งพวกนี้นะคะที่มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะไม่สมดุล
อืม
เพราะฉะนั้น สารที่หรืออาหารที่ทำให้เกิดภาวะสมดุลเนี่ยมันอาจจะต้องทานต่อเนื่องแต่เราสามารถปรับได้ก็คือว่าถ้าอาการ
อืม
น้อยลง
คงที่
หรือคงที่แล้วเราปรับลดได้
อืม
แล้วก็อาจจะหยุดไปสักชั่วขณะหนึ่ง
ก็ได้
ก็ได้
อ่าฮะ
แล้วก็กลับมาทานใหม่หรือเมื่อมีอาการเพิ่มขึ้นเราก็ต้องปรับให้ขนาดมันสูงขึ้น
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นการใช้สารอาหารที่
อ่ะ
ใช้สำหรับปรับระดับภูมิคุ้มกันคือเราจะใช้แบบนี้นะคะ
อ่าเพราะ อ่านั่นแหละครับ
ครับ จุดเด่นก็คือว่าเราสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ด้วยตัวเราเอง เพราะมันไม่อันตราย นะฮะแล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยหนึ่ง
ไม่มีคำว่า overdose
ใช่ครับปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เพื่อให้เน้นเป็นการเน้นว่ามันปลอดภัยอย่างไรคุณต้นเกริ่นมาแล้วนะฮะว่ามันทำจากอะไรนะ
มังคุด
มังคุด ถั่วเหลืองงาดำ
ฝรั่ง
ฝรั่งบัวบก
ครับ
ทุกคนกินมาแล้วเพียงแต่เราสกัดเอาองค์ประกอบที่เด่นของทั้งห้าตัวมาผสมกันให้มันเสริมประสิทธิภาพ
ครับ
คือหนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่สองเสริมประสิทธิภาพหมายถึงหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสี่
อืม ครับ
สี่บวกสี่ไม่ไม่ใช่แปดกลายเป็นสิบหกนะฮะคือการเสริมประสิทธิภาพ
อืม
ซึ่งภาษาฝรั่งเรียกว่า synergism
ซินเนจี
นะฮะ
นะ
ก็ลักษณะอย่างนี้เมื่อเราเอาสิ่งที่ปลอดภัย ซึ่งคนกินมาแล้วหลายชั่วคนมาใช้เพราะนั้นอันตรายจะไม่เกิดเลยนะครับ
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีสารตกค้างด้วยอ่ะคุณหมอ
ครับ